อะไรเลย กินเลย ลองชิมดู นี่ช้อน ชิมน้ำซุปให้หน่อยมันเป็นรสชาติประมาณไหน เขาบอกว่าเป็นน้ำซุปกระดูกหมู
น่าจะใส่นม
จืด ต้มจืดต้มผัก อารมณ์ประมาณ จริงๆแล้วมันต้องใส่
เหมือนบะหมี่ของ ญี่ปุ่นอ่ะ
มันต้องใส่ซอสที่เขามากินพวกนี้เขาจะส่วนใหญ่เขาจะใส่ซอสหม่าล่า หรือไม่ก็เอามาจิ้มกับพวกน้ำจิ้มสุกี้คล้ายๆกินสุกี้อ่ะประมาณนั้นอารมณ์นั้นอ่ะ
มันเผ็ดอะไร
เออ
เกินหนึ่งนาทีเลย
เกินแล้ว
มากินมา เพราะคนก่อนมาเขาเป็นหน้าตาดีแล้ว
ผักน่ะขีดละยี่สิบห้า แต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์น่ะขีดละสี่สิบห้า
ไอ้ลูกชิ้นอะไรมันก็คิดไปอะไร
นั่นแหละเนื้อสัตว์เป็นขีด คุชิมะ